155จ้ะ ลวกจิ้มหรือต้มแซ่บจ้ะ
สุกหน่อยนะ
คะ
เอา
น้ำซุปหน่อย
ไม่ เออ
เอาสุกๆหน่อย อ๋อ มันสุกมาแล้ว จ้ะ จ้ะ
ขนมหวานได้นะคะขนมหวานด้านนี้เลยค่ะถ้วยละ20 3ถ้วย50เลยนะคะ
จิ้มต้มแซ่บด้านนี้เลยจ้า ขนมหวานไปด้านนู้นไขมันมานี่เลยจ้า 50ที่นี่3ขีด105 บาทจ้ะ
ร้อยอยู่ที่ไหนนะคะ
บาทจ้ะ ถ่ายวิธีทำด้วยใช่ไหมเอาเป็นตอน ใส่ให้มันหอมนะจ๊ะ เน้นสะอาดไว้ก่อนนะจ๊ะ น้องนี่เปรี้ยวเบานี่ซีฟู้ดจี๊ดจ๊าดผสมกันแซ่บขึ้น
86มาห่อหนึ่ง
สุกแล้วก็ขึ้น
ไปดิไปดิน้องเล่นอยู่ไปเลย
ลูกชิ้นต้มแซ่บจะเลือกได้รวมได้จ้า
ไปลูกอ่อนจะเบาหวานด้านนี้จ้า
ไขมันมานี่เลย เรียบร้อยอยู่ที่เดี๋ยวจะกินนี่ อะไรวะปังโอเคสองถุง
ขายยังไงบ้างครับคุณป้า
35เลือกได้รวมได้จ้ะ
อ๋อ
ลวกจิ้มก็ได้ต้มแซ่บก็ได้ก็ทำให้ฟรีนะจ๊ะ
อ๋อ
ของสุกมาหมดแล้วเราอุ่นให้ใหม่ร้อนๆจิ้มต้มแซ่บจะ อุ่นให้ใหม่ร้อนๆเลยนะจ๊ะ